อยากกลับไปซบดิน ที่ที่เดิมบ้านเรา อยู่เหมือนชั่วคราวความเหงาไม่เคยจางหายอยากกลับไปซบดิน
ครับสวัสดีครับ
ที่ที่
ยินดีด้วยเนาะ
มา
นะทีมหมอพยาบาลนะครับได้ดูแลคุณยาย ตอนนี้ก็ถือว่าหายแล้วนะแต่ว่า โดยความปลอดภัย กลับไปจะต้องมีการกักตัว อีก14วัน นะ14วันก็ต้องมีการป้องกัน นะมีการสวมหน้ากาก เนาะอยู่ห่างจากคนอื่น นะครับ ไม่ไปในที่แออัดเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็ ต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรง นะครับตรงนี้ นะถ้ายังไงเราก็ ค่อย ส่งข่าวอะไรกันอีกทีหนึ่งก็คงจะเยี่ยมดูแลแล้วก็จะมีทางคุณหมอเจินนะทางโรงพยาบาลดงหลวงนะจะดูแลต่อนะครับจนครบ อีก2 อาทิตย์เนาะ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะเป็นกำลังใจเนาะเป็นกำลังใจ นะครับ
ไม่รู้วันใด จะเดินไปถึงสักที เหมือนมีคนคอยกระซิบ ว่าท้ออ่อนแรงเมื่อไร ยังคงเหลือที่ ให้ฉันได้เดินกลับไป
ส่ง
อยากกลับไปซบดินที่ที่เดิม
งานนะครับวันนี้ได้ส่งกลับคนไข้โควิด -19 3 รายนะครับที่มาจากดงหลวงนะครับซึ่ง มีคุณยายแล้วก็หลาน2 คนนะอายุ9 ขวบกว่าแล้วก็1 ขวบกว่านะครับ ก็กลับบ้านไปด้วยดีนะครับ
หัวใจ ไปซบลงไออุ่นเดิม